สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันในบทนี้ค่ะ
เด็กๆเคยสงสัยหรือเปล่า ว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปทบทวนกันก่อนดีกว่า ปัจจัยหรือองค์ประกอบในการได้ยินเสียงมีอยู่ 3 ปัจจัยคือ วัตถุหรือแหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลาง และอวัยวะรับเสียงค่ะ เราจะได้ยินเสียงก็ต่อเมื่อเสียงซึ่งเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เดินทางผ่านตัวกลาง มายังอวัยวะรับเสียงนะคะเด็กๆ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะมีพลังงานในการสั่น พลังงานจากการสั่นแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดเสียง โดยผ่านอากาศมายังหูของผู้รับเสียง ถึงแม้ผู้รับเสียงจะอยู่คนละตำแหน่งก็สามารถจะได้ยินเสียงเหมือนกันค่ะ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ในอากาศ พลังงานจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง จะแผ่ออกไปทั่วทุกทิศทาง เราจะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง เมื่อเสียงเคลื่อนที่ไปได้ระยะหนึ่ง พลังงานเสียงจะค่อยๆลดลงและหมดไป โดยมีลักษณะเช่นเดียวกันกับการโยนหินลงน้ำ เราจะเห็นน้ำกระจายเป็นวงห่างออกจากจุดที่โยนก้อนหิน และวงนั้นจะค่อยๆหายไปในที่สุด แล้วเสียงเดินทางผ่านตัวกลางลักษณะใด เรามาลองสังเกตสิ่งที่พบเห็นในทุกวันกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่น เวลาเรายืนเคารพธงชาติตอนเช้า เด็กๆทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน ซึ่งก็เหมือนกับนักเรียนในภาพ พวกเขาจะได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกัน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางไปได้ในทุกทิศทุกทางนั่นเองค่ะ สรุปเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงที่ครูพูดมาทั้งหมด สรุปได้สั้นๆ ดังนี้ค่ะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทาง ไปดูงานวันนี้กัน งานวันนี้คือใบงานที่ 16 เรื่องการเคลื่อนที่ของเสียง ถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ 2 ในไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ